สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคนด้วยจ้า นี่ขึ้นมาคือเก่านะพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเบิงมันสิออกบ่อดินก็แห้งแห้งพี่น้องนี่ ดินแห้งแห้งจักมันสิได้บ่ได้พี่น้อง มาลุ้นเบิ่งพี่น้องมันสิได้บ่ กระตานี่ สิได้พวกแกงบ่พี่น้อง มาหาเบิ่งพี่น้องไป
เบิ่งพี่น้องคนที่เก็บเห็ดเผิงอีตัน พี่น้อง
ย่างมาตั้งกว้างตั้งไกลดิ อืม
แม่นเบิดแล้ว
หลายดอกอยู่พี่น้องหมู่หนึ่งไม่ยากถึง
แม่นเบิดพี่น้องพ่อหมูเห็ดเผิงอีตัน
อืมขอมูให้ผลอีสานพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเหยียบโอ้ย
ยับยับ
<laughs> โอ้ยบ่เห็น โอ้ยบ่เห็นบ่เห็น แม่นเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวหาพี่น้องก่อน เอา เก็บ โอ้ประมาณนี้นี่ตัวนี้
อืมแข็งแข็งอยู่เนาะ
มันแข็งแข็งอยู่
มันนุ่มๆเลยพี่น้องเลย
พี่น้องคือจังเห็นดอกคุณ
เดี๋ยวยับยับยับ
ใช่
พูดพูด
นี่ดิ
ใช่
นี่ต่อกัน
โอ้เห็ดปวกดอกเดียวตัวนี่ ให้เหยียบมันมีขอนไม่ยากเหยียบนี่
<laughs> คอยนี่ละย่างแถวนี่
นี่ เห็ดปวกดอกเดียว
นั่นเออนั่นละ
ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
ดอกกำลัง กระบอกจูมดอกพี่น้อง
จะว่ามันกันยังแข็งอยู่เนาะ
เออยังแข็ง
ไปเลยพี่น้องเอ้ย
ไป ไปพี่น้องมันเก็บเห็ดเงา เห็ดงาเนี่ย
ถึงเตี้ย
นี่เดี๋ยวดอกเพิ่งแม่นบ่
ใช่
นี่ขึ้นจูม จูมตัวแม่นบ่แม่นตัว
ให้ผึ่งเตี้ยพี่น้อง มันเตี้ยก็เออเออเออให้ผึ่งเตี้ย ให้ละเอียด ดุด นี่ดอก มันเตี้ยนะพี่น้องก็เลยเออเอินให้ผึ่งเตี้ย พี่น้อง จะเอินให้เผิงยังน้อนี่ ตัวก็กินได้อยู่ น้องแข็งดีเนาะ
แข็งเหรอแข็ง
แข็งดีดีพี่น้องพ้นบ่ถือมัน นี่ดอกนึง เตี้ยเนี่ย เดินให้ผึ่งเตี้ย ใช่ ต้มหากระตาบดีเด้อพี่น้องเลย นี่ของกระตาดีเนี่ย
ไป
โอ้ยมันเห็นละโหกเห็นละโหก มันจะทางนี้เห็นหน้าหมานึกว่าสิบ่ออก
เอาไปเบิ่งพี่น้อง
อืมเห็นละโหกพี่น้อง โอ้
อะไรนะ
ความดินแห้งมันสิบ่ออก จักดอกเนี่ยเลย
เกี่ยวไหม
เชื่อมันกัน
อืมแล้วขาว
โอ้ยจักดอกเฮ็ดเอง โอ้ยแห้งปานนี้เนาะ มันซุ่มเนาะ มองนี้มันซุ่มพี่น้อง นึกว่ามันสิบ่ได้เก็บเลยได้เฮ็ดละหก
ออกรุ่นหมู่
อืม ผู้ใดก็บ่ได้มื้อนี้ถามเขาเจ้าได้บ่บ่เขาเจ้าว่า บ่ได้บ่ยอมเพราะว่าหาจนให้ได้พอแกง ปลามันก็กว้างเติบเนาะพี่น้อง หาจนได้พี่น้อง ใช้เวลาเนี่ย
ไป ผู้ผู้ฟังทั้งผมไม่พี่น้อง
ผู้ยังตัวนั้น
ผู้ลูกหมู ผู้น้ำย่อย ทั้งคุณผู้น้ำย่อย ผมจะเก็บเห็ดละโงกแดงอีกแล้วพี่น้อง เก็บเล็กผสมหน่อยพี่น้องเอ้า กำลัง มันบานแน่ละพี่น้อง อ่ะเบิ่ง พี่น้องไป ไปพี่น้องพี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่นพ่อเฮ็ดผงเทียมพี่น้องผมกำลังสิเก็บ
มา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 เบิ่ง น้ำกันพี่น้องกินน้ำกัน กำลังงามเลย
โอ้ กำลังจูมเป็นเป็นยังไง
เออเตียบเห็ดพี่น้อง
เหยียบ โอ้เบิ่งพี่น้องเหยียบเห็ดนี่
พี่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  โอ้บ่เห็นนี่นี่ พี่เนี่ยโอ้
โอ้บ่เห็นพี่น้อง
เหยียบเห็ด
<laughs>
เจ้าของเลยเหยียบพี่น้อง
โอ้ยงาม
โอ้ยเป็นจุ่มด้วยนี่ โอ้ยงามแห้งแกงเสียบด้วยพี่น้องเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อไหร่
นั่งดู
โอ้ย
นี่ดิโอ้ยจะเสียดายดิ เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งดีๆก่อน เดี๋ยวมันคักเลยว่าเห็นมันดำแห้ง เดี๋ยว งามเลยเลย อืม เห็ดอันนี้ก็ มันก็ซุ่มแน่แถวนี้พี่น้องจะจ่ายนะ จ่ายผู้ อืม
งามพี่น้องงาม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แต่ไหนพูดจะมาขอสีดอกหนึ่งอยู่เท่า
อืม
พี่พี่
อันนี้บอก
นี่ดอกดอกของมันเฮ็ดของเสีย เออ
แต่ว่าแกงแสบด้วยกันพี่น้อง
เมื่อนั้นเอาไปแกงคือจังแซ่บอยู่
เออ หวานเนาะ เพราะว่าเห็ดบ่ถือฝนก็แสบมา
หวาน
นี่ดิล่ะ พี่น้องถึงแล้ว
หวาน หวานอีกแล้วนี่นี่ นี่นี่ดอกนี่ก่อนเลย
อืมมัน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  ว่ามันสิบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ว้ายคุณพี่พี่น้องงามบ่
โอ้ย
โอ้ยขอเป็นจุ่มได้งามแฮะ อืมเห็ดข้าเห็ดสักหลาบเลย แต่ว่าเฮาก็มาไกลเติบได้พี่น้องเที่ยสิได้ ย่างมันมีของอีติเลย อืม
งามงาม
งามมาก เดี๋ยวเพชรกับมันนะ มันบ่เห็นนะมันดอกดำแน่ เป็นพี่น้อง เอ้ย ตรงนี้ในกระตานะ ว่ามันสิบ่ได้ เอาเบิ่งเอาเบิ่งในกระตาเบิ่ง
เก็บทุกคนเก็บหมดทุกคน
ใช่ล่ะ โอ้ย เดี๋ยวบ่เห็นเลยพี่น้องเงินสร้างกรอบมันก็ แผ่กล่องไปอยู่
ดอกจูมมันเอาอยู่เอาไว้
บ่เอาไว้อันดอกหน่อยเนี่ย
นี่
ตัวว่าเก็บเบิดเลยยังยังอยู่ พี่น้องเดี๋ยวงามงามแฮง
ตั้งไว้เอาให้เพื่อนมัน
อุ้ยสวยอยู่ ว่ามันสิบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
งาม
ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง
พี่ไม้น่ะพี่น้อง
อืม มันแห้งแห้งกอมัน
ไปเลาะมึงอีกมึง
ต้องหาเราเบิ่งก่อน ทำหนึ่ง เดี๋ยวใส่
เลาะแล้วมึง
ต้องหาในคนก็เลี้ยวบางครั้งก็ไม่เห็นเลย
มึงพี่น้องมันไปเก็บเห็ดละโงกแดงพี่น้อง นั่น นั่นโลกแห้งอะไรพวกมัน จังได้บู้จังยางมาพอ แดงอ่องตองเลยพี่น้องเลย แต่ว่าดอกกับบ่ใหญ่มันได้หรอก
เขาเนาะกัน
แดงงามพี่น้อง ตัวนี้ตัวนี้มันบาน
หวานเขาเลย
มันบานบ่เอา
เอาไป
เอาไว้มันเป็นเสือบ่ เนาะอีกบ่ พี่น้องปลาหก มันบานพี่น้อง นี่ โอ้ดอกหนึ่ง มันบาน ดอกนี่พี่น้อง
นี่ปวก แต่มันบานเขา
ถามอะไรบ่เอาเอาไว้เป็นเสือมันนะ เห็นอีกบ่
มีดอกไหม
ใช่ล่ะ มันยำเมื่อตัวพี่น้อง
มีดอก
มองละดอก ละดอกก็เอา
มองดอกก็เอาดิ
ลองมืออีกนะ
เฮ็ดไข่พี่น้อง ดอกงามงาม อืมดอกงามแฮง สามดอกงามงามเลย
เบิ่งพี่น้องมันจะเก็บเห็ด
นี่ลูกงูเหลือง มาปอทางไหนบุนี่พี่น้อง มันหลง <laughs> หลงเกิด
สามดอกพี่น้อง
สองหมูพี่น้องเอ้ยเห็นละโงกสองสามหมู ที่ว่าแล้วล่ะ มาถึง
ไปนำไปเบิ่งพี่น้อง
โอ้ยดอกหน่อย เอาน้อยหนึ่งพี่น้องเลยเด้อ มันอืดแห้ง
บ้านก็มีพี่น้อง
อืม
หวดสุดท้ายแล้วพี่น้อง
หมดสุดท้ายแล้วนี่
ถ้าฝนมาอีกจังสิได้เก็บอีก ออกตัวทางพอดี
อืม ทางยาง พี่น้อง เอาห้องพ่อสมัยเนาะ พ่อสมัยเด้อพี่น้องก็สีหมูสุดท้ายละสิหอดไก่จะหอดรถแล้วนี่ เนี่ยได้สมัยละพี่น้องไม่ได้ร้ายดอก เพราะว่าเทศทางไต่มันก็เป็นดอกย้ายเพิ่งนะก็ขึ้นหลายๆก็สิเป็นหมวดสุดท้ายจากหมวดนี่ฝนตกมาเองมันยังสิเกิดอีกนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า